มาชมพริกขี้หนูหรือพริกหอม นี่ครับ ต้นสูงเพราะว่า ปลูก อยู่ในดงกะเพราเมื่อกะเพรา ต้นเขาตายหมดอายุ พริก ที่แทรกขึ้นมา ก็จะเป็นเหมือน ได้กิ่งกะเพราเป็นร่างล้า ค้ำยัน ให้เขาแทรกตัวขึ้น ทำให้ต้นสูงและแผ่กิ่งก้าน เราก็จะได้ผล ดกขึ้น เพราะว่ากิ่งเขา ใหญ่และแข็งแรงเพราะว่าลำต้นที่สูง เริ่มจะออกเม็ดมั่งแล้วครับ เพิ่งจะ เลยเขาขึ้นมานานแล้ว แต่อยู่ใน ดงกะเพราก็เลยยังไม่โตเมื่อกะเพราตาย พริกก็เริ่มจะ ผล รับแสงแดดได้ดีขึ้น การสังเคราะห์แสง ก็มีมากขึ้นทำให้ ออกดอก ออกผล ต่อไปก็จะดก เมื่อ กิ่งกะเพรา เปื่อยก็จะเป็นปุ๋ย เป็นธรรมชาติครับ นี่ครับถ้าเจอใบแบบนี้ เอาออกไปทิ้งให้ไก่หรือไปเผาไฟครับเพราะว่าเป็นเชื้อราได้ แมลงก็ไม่ค่อยมารบกวนครับเพราะว่าใช้น้ำหมักยาเส้น ใบสะเดามาพ่นเรื่อยๆทุกๆ5วัน หรือ3วันได้ยิ่งดีถ้าขยัน แมลงก็ไม่ชอบที่จะกิน ใบ พืชผักเพราะว่ามีรสฝาด มีรสฉุนจากยาเส้น หรือใบสะเดาที่ขมฝาด อันนี้เป็น ตำลึงก็จะมาเกี่ยวพัน เด็ดทิ้งไป มะม่วงก็สุกพอได้กินแล้วนะครับ ปี ออกมาปีที่2ครับ ปลูกมาได้2ปีกว่าๆอันนี้ก็ เด็ดได้ครับเพราะว่า เขาจะได้ ไม่ต้องเอาอาหารมาเลี้ยงต้นก็จะได้โตขึ้น บรรยากาศครับ หน้าร้อนเดือนเมษาก็จะแห้งแล้ง น้ำในสระมีแต่ก็เค็มก่อย ไม่เหมือนน้ำจืด พืชผักก็จะไม่สวยงาม แต่ก็เกือบเข้าหน้าฝนแล้วครับเดือนพฤษภาอีกเดือนเดียว ผลนี้ก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวกินไม่ทัน มะม่วงมันขุนศรีครับที่เคยถ่ายให้ดู